ก็พักแน่ใส่ สัมภาระทั้งหมดกระเป๋า นี่ แล้วก็เต็นท์แล้วก็ อะไรนะ เขาเรียก เออ เตาแก๊สพกพา ก็กระเป๋านี่ใส่แพ็ค ใส่กระเป๋า นี่ ปึ๊บ เราเริ่มต้นที่มหิดลอำนาจเจริญเนาะ มหิดลวิทยาเขตศาลากลางแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ทุ่งกังหันกังหันลมที่มุกดาหาร แล้วก็จากนั้นเราก็จะไป เอ่อ มัสยิด อะไรนะมัสยิดกลาง เอ่อมุกดาหาร จากนั้นก็อะไรนะอุทยาน อะไรภูผาเทิบแล้วก็เราไปสุดกางเต็นท์อยู่ที่ภูสาดอกบัว ไปไปกันเลย let's go เราเริ่มเห็นเขาลงแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหมายนะครับ และแล้วเราก็มาถึง มาถึงจนได้ นี่ โอ้ โอ้ หลักการนาซา อ๋อ โอเคยังไม่ถึงปลายทางอย่างสมบูรณ์นะแต่ว่า เราก็อลังตะลึงกับ เนี่ยความใหญ่ของมันแหละ ไปไปกันต่อ บอกผาส้มเลี้ยว แต่ ส้มอยู่ไหนไม่รู้
My brains
บนไร่ กังหันลมนะครับก็
and trying to tell me a story.
มีจุดชมวิวหลายจุดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดชมวิวผาส้มเสี้ยวครับ
I
ก็บรรยากาศดีครับอากาศดี
At Christmas, I can't help letting you out of my mind.
ผาส้ม ส้มเสี้ยว
To remind I'm a joker, texting you so upset. Yeah. Seeking for the starry night,
ถึงแล้ว
wanna come
ผาส้มเสี้ยว ตอนแรกเอาว่าผาส้มเลี้ยว
Waiting by the phone line, can we still be friends?
ดูความ อลังการ
Hoping for a better life,
อืม
we shouldn't have planned.
นี่
Yeah,
นี่
I don't wanna pick a fight, and it's all my crime.
โอ้โห สุดยอดนะนี่ ถึงแล้วกังหันลมร่มเกล้า โอเค มุกดาหาร
In the middle of the night, I want to call your name. And the rhythm of the night, it makes me feel nonsense.
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Out of my mind. To remind I'm a joker, texting you so upset. Yeah.